สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ สอง พฤศจิกายน สองพันสิบห้า นะครับ เมื่อคืนนะครับมีการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นัดที่ หก จาก หก นัด ซึ่งคืนนี้ก็จะมีแข่งอีกเอ่อ ในคู่ที่เหลือนะครับ โดย ในคืนวันพฤหัสก็จะเป็นการแข่งขันยูฟ่าลีกอย่างที่เราทราบกันอาร์เซนอลเองก็มีคิวที่จะต้องเจอกับทางด้าน เอฟ ซี ซูริกเพื่อที่จะเก็บ สาม แต้ม ในการการันตีคว้าแชมป์กลุ่มเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเพลย์ออฟกับทีมที่อยู่ในอันดับ สาม ที่ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาดูว่าสรุปแล้ว แนวโน้มที่ ทีมต่างๆที่ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะมีทีมไหนบ้างนะครับ หลังจากที่แข่งครบ หก นัดไปแล้วนะวันนี้ใจร้อนนะครับ แข่งยังไม่ได้ครบทุกกลุ่ม แต่ก็ขอเอามาพูดคุยก่อนนะครับในเบื้องต้น นอกจากนี้ก็จะมีข่าวเรื่องของการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ก็ได้ข่าวว่าเรา มีการเล็งๆเอาไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ปอร์โต้ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันเลเวอร์คูเซ่นเองวันนี้เก็บหนึ่งแต้มได้จากคลับบรูชนะครับ ซึ่งทำให้ปอร์โต้เนี่ยก็มีแต้มแซงคลับบรูชขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเฉยเลยนะครับ แล้วเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็แซงแอตเลติโกมาดริดขึ้นมาเป็นอันดับสามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการสรุปตารางคะแนนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ทางด้านไบเยิร์นมิวนิกเอาชนะอินเตอร์มิลานไป สองประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลก็ชนะนาโปลีด้วยสกอร์เดียวกัน กลุ่มนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวสรุปให้นะครับ สเปอร์นะครับไปเอาชนะมาร์เซย์ได้ สองประตูต่อหนึ่ง อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็สามารถเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งวิกตอเรียเพลเซนนะครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาซึ่ง สองประตูต่อสี่ แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนก็แพ้ให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ส่วนคืนนี้ก็จะมีการแข่งขันในกลุ่ม อี เอฟ จี เอช นะครับก็จะมีมาดริดเจอกับเซลติก ชัคตาร์โดเนตเจอกับไลป์ซิกใครอยากดูฟอร์มของไมเคิลมูดริกก็ติดตามได้นะครับ มิลานเจออาร์บีซาลบวกนะครับมาคาบี้ไฮฟาเจอกับเบนฟิก้า โคเปนเฮเกนเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับแมนซิตี้เจอกับเซบีย่า ยูเวนตุสเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วเชลซีก็จะเจอกับดินาโมซาเกร็บ ก็มาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับกลุ่ม A เนี่ยนาโปลีถึงแม้ว่าจะแพ้ไปเนี่ยก็ยังคงจบด้วยตำแหน่งจ่าฝูงนะครับมี สิบห้า แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับก็ลิเวอร์พูลก็เข้ารอบไปเป็นอันดับสองนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็จะได้ลงมาเล่นในถ้วยยูโรปาลีกนะครับร่วมกับทีมอย่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟน และก็อาร์เซนอลซึ่ง ซึ่งทั้งคู่นี้ก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วเพียงแต่ว่าจะจะมีใครไปเพลย์ออฟแล้วตกรอบไปหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับกลุ่ม B นะครับปอโต้ปอโต้จบในอันดับที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยคลับบรูชเลเวอร์คูเซนเป็นทีมที่จะได้แซงแอตเลติโกมาดริดไปเล่นยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม C ไบเอิร์นมิวนิกจบเป็นอันดับหนึ่งนะครับมีสิบแปดแต้มอินเตอร์มิลานเป็นอันดับสองบาร์ซ่านี่ลงมาเล่นยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม D ก็จะเป็นสเปอร์เข้ารอบอันดับที่หนึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่สองสปอร์ติ้งลิสบอนไปเล่นยูโรปาลีกนะครับในส่วนของกลุ่มที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้แข่งขันนะก็จะมีการแข่งขันในคืนนี้แต่ก็อย่างกลุ่ม E นี่ก็สรุปยังไม่ได้ว่าใครจะได้เล่นยูโรปาลีกนะครับแต่เชลซีน่าเข้าเข้ารอบแน่นอนแล้วแหละนะครับกลุ่ม F นะครับก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นชัคตาร์โดเนตหรือไลป์ซิกที่จะลงลงมาเล่น ยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม G เนี่ยก็ ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าเป็นเซบีย่านะครับที่จะมาเล่นยูโรปาลีกแมนซิตี้กับดอร์ทมุนด์ก็จะเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปในขณะที่กลุ่ม H นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับเบนฟิก้านะครับก็จับมือกันเข้ารอบไปแล้วไม่ว่าใครจะจบแชมป์กลุ่มก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งส่วนยูเวนตุสตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่ดีที่จะ คว้าอันดับสามนะครับถ้าไม่ไปโดนมัคคาบีไฮฟาแซงไปในนัดสุดท้ายนะครับ จากผลงานของบาร์เซโลนาที่ก็ ดูเหมือนว่าแม้ว่าทางด้านชาบี้จะกลับมา เพื่อที่จะช่วยกอบกู้สถานการณ์ของสโมสรนะครับแต่ว่าผลงานในลีกดีก็จริงแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับก็มีข่าวแว่วๆมาว่าทางด้านบาร์เซโลนาก็แอบมองมองมิเกล อาร์เตต้าไว้เหมือนกันนะครับในกรณีที่ถ้าพวกเขาจะต้องแยกทางกับทางด้านชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ โดยจริงๆมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็เคยเป็นเด็กของสโมสรอย่างบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวย้ายไปเล่นให้กับหลายทีมมากนะครับรวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์ด้วยนะครับเอเวอร์ตันก็เคยเล่นก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนั่นแหละนะครับและสุดท้ายก็กลายเป็นตำนานของอาร์เซนอลแล้วก็อยู่กับทีมเรามาจนถึงตอนนี้นะครับโดยเจ้าตัวเองก็เปิดเผยว่าถึงแม้ว่าจะทำทีมรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนี้ก็ตามแต่ก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าจะโดนไล่ออกก็ตอนนี้กลัวนี่ก่อนหน้านี้เมื่อสักปีที่แล้วนี่ท่าทางจะขนลุกเลยนะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสภาพนักเตะของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ บูกาโยซาก้าก็เจ็บเพิ่มอีกรายหนึ่งเนี่ยก็มีข่าวว่าตอนนี้น่าจะมีโอกาสลงเล่นกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับแต่ว่ากับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเนี่ยน่าจะเร็วไปส่วนโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่เนี่ยได้ข่าวว่าเซอร์ไพรส์กลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะได้ลงไปยืดเส้นยืดสายสักช่วงหนึ่งหรือเปล่าแต่ก็เชื่อว่าน่าจะยังก็ถือว่าน่าจะยังเร็วไปแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับที่เราจะได้มีความกดดันในตำแหน่งมิดฟิลด์น้อยลงนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะ มี คนได้เห็นฟอร์มทางด้านแอนชลีย์ เมเลนไนซึ่งเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันในการเจอกับคริสตัลพาเลซหลายคนก็อยากให้เมเลนไนเนี่ยกลับมาได้มีโอกาสลองแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางด้านนักเตะในแผงกองกลางของอาร์เซนอลโดยเฉพาะก็ชี้ไปที่ตัวท็อปอย่างทางด้านโทมัสปาเตเลยด้วยซ้ำนะครับก็มองข้ามตัวอย่างเอลนีนี่แล้วก็ทางด้านโลกองก้าไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งฟอร์มของเมเลนไนเนี่ยปัญหาของเขาคือฟอร์มเขาอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงมันผีเข้าผีออกนะครับนักเตะเนี่ยก็ถือว่า skill ดีมากนะครับสามารถเล่นในตำแหน่งเบอร์หกได้ดีเลยทีเดียวถ้าถ้าวันที่ผีเข้านะครับแต่ส่วนใหญ่ผีมันจะออกก็ทำให้ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับก็ไว้ใจไม่ได้แต่ยังไงก็ตามโดยส่วนตัวผมยังมองว่าดีกว่าโลกงก้านะครับก็ เมเลนไนเนี่ยสัญญาก็จะหมดในช่วง สิ้นฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าก็เหมือนว่ามี option ในการที่จะได้รับการขยายเพิ่มไปอีกสิบสองเดือนแล้วแล้วก็มีการเชื่อกันว่าแต่มันก็ไม่ได้มีการ confirm นะครับว่า เจ้าตัวเนี่ยได้รับการขยายสัญญาออกไปแล้วก่อนที่จะปล่อยออกไปยืมตัวนะครับซึ่งจริงๆผมก็เชื่อแบบนั้นนะคือด้วยการที่สัญญามันจะหมดแล้วถ้าปล่อยออกไปยืมตัวแล้วมันมันหมดเลยแล้วเขาซื้อขาดเลยแบบฟรีค่าตัวอะไรแบบนี้มันก็จะแบบค่อนข้างเสียประโยชน์นักเตะระดับเมเลนไนซึ่งเคยทำได้ดีเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะยังทำได้ดีนะครับก็ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยๆก็อาจจะกลับมาเป็นตัวความหวังของอาร์เซนอลได้ก็ได้มีใครจำทางด้านโกกแลงได้ไหมโกกแลงนี่ก็ เหมือนจะขุนไม่ขึ้นแล้วนะอาการคล้ายๆกับเมเลนไนเลยแล้วก็ปรากฏว่าถูกปล่อยยืมตัวไปแล้วก็ถูกดึงกลับมาในช่วงเดือนมกราคมกลายเป็นว่า กลับมาแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลต่อมาอีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับก็ตอนนี้เล่นอยู่กับทางด้านเรือดำน้ำสีเหลือง บี อาร์ แอล นะครับก็ยังไม่ได้เลิกเล่นก็หวังว่าเมเลนไนจะเจริญรอยตามทางด้านโกกแลงได้นะครับในส่วนของนักเตะคนอื่นๆอย่าง โทมิยาสึเนี่ยก็ต้องแสดงความยินดีกับโทมิยาสึด้วยนะครับเพราะว่าก็ได้รับการประกาศชื่อนะครับติดทีมชาติญี่ปุ่นไปไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวจะได้เล่นในตำแหน่งไหนเท่านั้นเองนะครับทางด้านโทมิยาสึเคยบอกว่าตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นเป็น ตำแหน่งเบอร์หกนะครับก่อนที่จะมาฝึกเล่นเป็นแบ็กซ้ายเมื่อช่วงที่ย้ายมาอยู่กับทางด้านอตาลันตาเท่านั้นเองนะครับแปลว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ทางด้านโทมิยาสึเนี่ยจะถูก ส่งมาทดลองอได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ดูบ้างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกลับมาแล้วทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้ซินเชนโกมาเล่นเป็นมิดฟิลด์มากกว่าแล้วก็โทมิยาสึก็ไป ช่วยเสริมในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นแหละก็ถือว่ายังเป็นปัญหาอยู่นะครับ อะยังไงก็ตามนะครับในส่วนของข่าวที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากที่สุดสำหรับวันนี้นะครับว่าจะเป็นเรื่องของเซอร์เกย์ มิเลนโควิช ซาวิชนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นคาลเซียโอ เมอร์กาโตเว็บซึ่งก็จริงๆไม่ใช่พูดเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับมีการหยิบขึ้นมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งโดยมองว่ารอบนี้เนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดใจทางด้านลาซิโอด้วยการยื่นโลกงก้าไปให้ แลกในสัญญานี้ด้วยนะครับโดยมองว่าค่าตัวของโลกงก้านี่จะอยู่แถวๆยี่สิบห้าล้านยูโรแล้วก็บวกเงินไปอีกสัก ห้าสิบหกสิบ ล้านยูโรนะครับก็จะทำให้รวมแล้วเนี่ยจะถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ล้านยูโรอาจจะ สามารถเปิดใจทางด้านลาซิโอได้นะครับแต่เห็นว่าผู้บริหารของลาซิโอเพิ่งออกมาพูดไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าราคานี้ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ข่าวเนี่ยมันยังมีความสับสนอยู่นะครับแต่ก็ยังดียังดีกว่าไม่มีข่าวนะครับก็ถ้าเรามีข่าวกับตัวเล็กตัวน้อยมันก็คงมองไม่เห็น ambition หรือว่าความ ทะเยอทะยานของสโมสรนะครับก็ดีแล้วที่มีข่าวกับตัวใหญ่ๆมาให้เราได้ลุ้นบ้างนะครับโดยฤดูกาลนี้เนี่ย มิเลนโควิช ซาวิชก็ทำไปแล้วห้าประตูกับเจ็ดแอสซิสต์นะครับจากสิบเจ็ดเกมที่ลงสนามโดยสัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลจะเอาจริงสักทีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยอยากได้ มิเลนโควิช ซาวิชเนี่ยแหละนะครับตัวเดียวก็พอแล้วถ้าเงินเรามีไม่เยอะนะครับก็ ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ก็วันนี้ก็จะมีข่าวสารมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ